อ่า
อื มโอ้
อร่อยไหมคะ
อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
ทัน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 
หวาน
เออ คุณมาร์กเนี่ยนะคะถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีดีมากๆเลยนะคะ
Yes. Oh, really?
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าคุณมาร์กเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายที่ปากตรงกับใจค่ะ
Oh,
คิดอย่างไรพูดอย่างนั้นถูกต้องค่ะ
yes. From my heart.
ป่านเนี่ยเกลียดเกลียดนะคะพวกผู้ชายที่ชอบโกหกอะค่ะ
Oh, bad, bad, so bad. Yeah.
ทัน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 
คุณหนูเล็กครับ คุณหนูเล็กนี่ถือเป็นต้นแบบของผู้หญิงกุลสตรีเลยนะครับผม ทั้งน่ารักมองไม่เบื่อ รักเดียวใจเดียว แล้วก็ไม่หลายใจ
เออ
ได้ครับทานครับ
คุณมาร์คคะ
Yes.
ป่านเนี่ยนะคะเคยลองนั่งนึกๆดูนะคะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยป่านเจองูกับเจอผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยป่านจะเลือกตีสิ่งไหนก่อน
อือฮึ เจ้าชูงู
ค่ะแต่วันนี้นะคะป่านเนี่ยนึกออกแล้วล่ะค่ะ
อืม อ๋อ
ว่าป่านเนี่ยอยากจะตีหัวไอ้ผู้ชายเจ้าชู้
Oh.
เพราะว่าพิษของมันเนี่ย
อืม
ร้ายกว่างูนะค่ะ
Oh, yes.
ทำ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 
โอ้ยนะ เลิกทำเสียงนี้ได้แล้วนะ เปลี่ยนเป็นร้องเป็นเพลงบ้างได้ไหมแบบที่มันเข้ากับตัวผมอะ
โอ้ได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 ้
Okay.
เมียพี่มีชู้ชาวบ้านรู้กันแต่ อยู่มาตั้งแปดเก้าปีอ้า ลูกต้องคนหน้ามนอย่างนี้ไม่มีดอกนี้แม่บุรี ตีนแดง
โอ้ยนะ
แม่
เข้ามากเลยพอเลย โอ้
เออ คุณม้าค่ะคือป่าเนี่ยนะคะอยากจะทราบเหลือเกินนะคะว่าที่เท็กซัสเนี่ยนะคะเขาทานน้ำผลไม้อย่างไรอะค่ะให้อร่อยอร่อยนะคะ
Yes. อ๋อ Oh yes คือไอเนี่ยเอ่อไปไปดื่มน้ำผลไม้กับหัวหน้าเผ่าอินเดียแดงอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็จะมีวิธีดื่มให้อร่อย
อ๋อ
like this ครับแบบนี้ครับ
ยังไงคะ
อันดับแรกครับ
อู้
ต่อไปครับ
ว้าว
อ้าว
อ๋อ
Oh
อ๋อ อ๋อ
so good.
อร่อยมากๆเลยค่ะ
Yes.
ทำทำ
<laughs> Like this.
ทำทำ
มันหวานอะไรขนาดนั้นวะ
ดีไหมครับ
เออ หนูหนูเล็กครับจำได้ไหมครับสมัยที่เราเรียนกันตอนเฟชชี่ครับรับน้องครับแล้วรุ่นพี่ให้กินสปาเกตตี้กันแบบว่าหวานๆเหมือนคู่รักกันก็ทำกันยังไงนะครับ
นะคะ อา อ๋อเออแบบเนี้ยค่ะ
ยังไงครับ
เออ
อย่างนี้เหรอครับ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม นะ กุ้งหวาน
กุ้งหวาน
โอ๊ย นชาติ เลิกทำเสียงแปลกๆใส่ป่านสักทีได้ไหมคะป่านไม่ชอบ
อืม
เออ
โอเค
คุณมาครับป่านว่าเรากลับกันดีกว่าค่ะเช็คบิลเลยดีกว่าค่ะ
yes อ๋อ โอเคโอเคโอเคเออ waiter เช็คบิล โอเค โอเค อ่ะ อืม
อร่อยไหมครับ
อืม this ห้าพันบาทที่เหลือทิป
ขอบคุณครับพี่
ไปเลยค่ะ
โอเค finish นะครับ โอเคครับ เชิญเชิญครับเชิญครับ
เพราะว่าป่านเนี่ยเบื่อเหลือเกินที่จะอยู่แถวนี้
อ๋อเชิญครับงั้นเชิญครับอ๋อครับครับเดี๋ยวเปิดเปิดประตูให้ครับเปิดประตูครับ
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะลังลงพรัน ด้วยมือพี่ ลังรถให้ พี่น้องครับ ไปสู่เรือนหอ
นะ พอเหอะ ไปแล้ว